สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้พบกับคุณครูชลธิชาหรือคุณครูเชอรี่ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความรักและความผูกพันในครอบครัวค่ะ ตัวชี้วัดพอพาน 2.1 ปอปา 2/1 ระบุสมาชิกในครอบครัว และความรักความผูกพันของสมาชิกที่มีต่อกันค่ะ การปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของครอบครัว นักเรียนคะ การทำให้สมาชิกในครอบครัวมีความสุข และมีความรักความผูกพันกันนั้น เราต้องปฏิบัติดังนี้นะคะ 1. เคารพเชื่อฟัง คุณพ่อ คุณแม่ หรือผู้ปกครอง รวมทั้งคุณครู และสมาชิกในครอบครัวที่เป็นผู้ใหญ่กว่า ไม่ดื้อ ไม่ซน และไม่ก้าวร้าว ไม่พูดโกหกนะคะ 2. มีกิริยามารยาทเรียบร้อย สุภาพ อ่อนโยน อ่อมน้อมถ่อมตน เช่น พูดจาสุภาพมีคำลงท้าย ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็ควรจะมีคำว่าครับ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็ควรจะมีคำว่าค่ะ การค่อมศีรษะเมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่เป็นมารยาทที่ดีงามนะคะ การปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของครอบครัวในข้อ 3 ขยันและตั้งใจเรียนหนังสือ เวลาที่นักเรียนมาโรงเรียนก็ต้องเชื่อฟังคำอบรมสั่งสอนของคุณครูนะคะ 4. รู้จักดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง เช่น รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ผักผลไม้ หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ตนเองมีสุขภาพแข็งแรงและไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะ ซึ่งจะทำให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจด้วยค่ะ 5. ช่วยเหลืองานต่างๆในบ้าน เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน หรืออาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลน้อง ถ้าเรามีน้องนะคะ ไม่กระทำในสิ่งที่ผิด หรือเกิดอันตรายต่อตนเอง ไม่ประพฤติตนเป็นคนที่เกเร และลักเล็กขโมยน้อย ถ้าของอันไหนไม่ใช่ของเรา เราไม่ควรหยิบมานะคะ ไม่ทดลองพวกสารเสพติดต่างๆค่ะ เพราะจะทำให้เป็นอันตรายต่อตัวเองนะคะ สรุปนะคะ ครอบครัวที่มีความสุขเกิดความรักและความผูกพัน ก็มาจากครอบครัวที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่คอยอบรมสั่งสอนลูกๆของเรา และเราก็จะมีความสามัคคีกันนะคะ รู้จักหน้าที่ในการปฏิบัติตนของตนเอง ช่วยดูแลงานในบ้านเล็กๆน้อยๆ เป็นเด็กดี ถ้าเป็นเด็กก็ต้องทำไมคะ รู้จักเรียนหนังสือ รู้จักรับผิดชอบ ทำงานส่งคุณครูนะคะ ผู้ปกครองก็จะรู้สึก เป็นยังไงคะ รักและ มีความห่วงใยลูกๆ ไม่กังวลเมื่อลูกของเขาเป็นเด็กดี และสุดท้ายครอบครัวของเราก็จะมีความสุขค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูเชอรี่มีใบงานที่ 8 เรื่องความรักและความผูกพันในครอบครัวมาให้นักเรียนนะคะ นักเรียนคะ คุณครูจะให้นักเรียนวาดภาพครอบครัวในฝันของนักเรียน นักเรียน คิดไว้ว่า ในครอบครัวของเราจะมีความสุข มีคุณพ่อ คุณแม่ หรืออาจจะพานักเรียนไปเที่ยวที่ไหนๆ ที่นักเรียนชอบ ทะเล ภูเขา น้ำตก นักเรียนก็สามารถวาดรูปออกมาตามจินตนาการของนักเรียนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเชอรี่ขอฝากเพลงไว้ให้นักเรียนฟังหนึ่งเพลงนะคะ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ปู่ย่า ลุงป้าตายาย อีกทั้งน้าพี่และน้องรวมกัน ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกันค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูเชอรี่ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ